สิวผดจะเป็นตุ่มเล็กๆแดงๆเหมือนผด มักขึ้นบริเวณไรผม หน้าผาก คาง ข้างแก้ม และเป็นสิวที่ไม่มีหัว คนที่เป็นสิวผดส่วนใหญ่คือคนที่มีผิวแพ้ง่าย ผิวไม่แข็งแรง พอเจอสิ่งกระตุ้นก็จะทำให้เป็นสิวผดเกิดขึ้น เช่น แพ้เหงื่อ แพ้ฝุ่น อากาศร้อน แพ้มลภาวะ แพ้ครีมหรือเครื่องสำอางเป็นต้น วันนี้มาแนะนำวิธีการรักษาสิวผด และการป้องกันไม่ให้เกิดสิวผดเกิดขึ้นค่ะ สูตรที่หนึ่ง มาร์กหน้ารักษาสิวผด เตรียม แป้งโยคี หรือผงหอมศรีจันทร์ หรือดินสอพอง หรือธนาคา เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ผสมกับน้ำเล็กน้อย ทาบริเวณที่เกิดสิวผด ทาทิ้งไว้ตลอดทั้งคืนและล้างออกในตอนเช้า แป้งโยคีนั้นมีสรรพคุณในการรักษาผดผื่นคัน ผื่นแดงต่างๆ หรือสิวผดได้ จะมีสารที่ช่วยหยุดการทำงานของเชื้อรา ยับยั้งแบคทีเรีย ทำให้ผิวเย็นป้องกันแดดได้ ผงหอมศรีจันทร์มีสรรพคุณในการช่วยลดความมัน สาเหตุของการเกิดสิว แก้ผดผื่นคัน และช่วยให้ผิวขาวเนียนขึ้น ดินสอพองนั้นมีสรรพคุณทำให้ผิวเย็น บรรเทาอาการผดผื่นคัน รักษาสิว ระงับเหงื่อ ดับพิษร้อน ทำให้ผิวเย็นสบาย ธนาคาจะช่วยรักษาผดผื่นคัน ผิวแพ้ง่าย ผิวอักเสบให้หายได้ และที่สำคัญเด็กๆก็สามารถใช้ได้ ป้องกันแสงแดดได้ สำหรับคนที่ไม่อยากให้ผิวแห้งมากเกินไป สามารถผสมโยเกิร์ตเพิ่มและทาทั่วหน้า เพราะโยเกิร์ตจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ทำให้ผิวเย็นสดชื่น และช่วยลดสิวผดหรือสิวเม็ดเล็กๆ และยังช่วยกำจัดเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิว ผิวก็จะเนียนนุ่มขึ้น ทาทิ้งไว้ สามสิบ นาทีแล้วล้างออกให้สะอาด ทำสูตรนี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ สิวผดก็จะค่อยๆหายไป ซึ่ง confirm ว่าหายจริง เป็นสูตรที่ใช้เองประจำเมื่อสิวผดขึ้น ทางที่ดีแล้วเรามาป้องกันและดูแลผิวให้แข็งแรงขึ้น จะได้ไม่เป็นสิวผดด้วยวิธีนี้ สูตรที่สอง มาร์กหน้าป้องกันสิวผด ให้ผิวขาวอมชมพู เตรียม มะเขือเทศบด โยเกิร์ต สองช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ล้างหน้าให้สะอาด นำมาร์กที่ทำเตรียมไว้ทาให้ทั่วหน้า มะเขือเทศนั้นมีวิตามิน เอ ที่จะช่วยเสริมสร้างผิวให้มีสุขภาพดีและแข็งแรงขึ้น มีวิตามินซีที่ช่วยให้ผิวขาวใส กำจัดน้ำมันส่วนเกินและทำให้รูขุมขนกระชับ ป้องกันสิวได้ ทาทิ้งไว้ สิบห้าถึงสามสิบ นาที เมื่อครบเวลาล้างหน้าออกให้สะอาด ทำสูตรนี้สัปดาห์ละสองครั้ง ผิวหน้าก็จะแข็งแรงขึ้น สิวจะลดลง และที่สำคัญผิวยังขาวอมชมพูเนียนนุ่มขึ้น สิ่งที่สำคัญแล้วที่จะช่วยให้สิวผดหายไวขึ้น และไม่ค่อยเป็นอีกก็คือ อย่าลืมล้างหน้าให้สะอาดไม่เกินวันละ สองถึงสาม ครั้ง อย่าล้างหน้าบ่อยมากเกินไป เพราะจะทำให้ผิวระคายเคืองง่าย เลือกครีมบำรุงผิวสูตรอ่อนโยนไม่มัน เช่นเจลว่านหางจระเข้ และอย่าลืมทากันแดดทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ